สวัสดีครับ ผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณอยากได้ผ้าเบรก ยี่ห้อดังแต่ราคาไม่แพง เราแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวลองมาดู ตัวนี้เลยครับจะเป็นผ้าเบรกยี่ห้อ Bendix เลยนะครับ รุ่น Heavy Duty ครับ ก็สังเกตนี้รถลูกค้าเนาะเป็นรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับผม ซึ่งผ้าเบรก Heavy Duty ตัวนี้จะเป็นผ้าเบรกที่ รองรับการใช้งานหนักนะครับ ทนความร้อนสูงเนาะ ราคาอยู่เพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคู่นะครับ เปลี่ยน ซ้ายขวาเนาะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง โอเคครับผมก็ถ้าสนใจใช้บริการนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม แปดแปดหกหก นะครับ ที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับ เราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบนะครับผม ถ้าคุณอยากได้ผ้าเบรกที่ใช่ในราคาที่ไม่แพง เราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับ สวัสดีครับ